แห้งมากเลย
นี่แม่ป้านี่แม่
ปลาตัวใหญ่นะพี่น้อง ปลา <laughs> มีแต่ปลาดุกแล้วก็ปลาน้อยเนาะไปตั้ง
นี่เลยผมเป็นพี่น้อง
โดยกล่าวสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขคน โดยมาพบพ่อกับน้องอาตีอีกแล้วเนาะพบพ่อน้องอาตีตอนนี้กะอยู่ทงไห่ทงหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยน้องอาตีกะมาสอนกุ้งเนาะพี่น้อง มาสะปลานำโดยมากับผู้วงแล้วก็แม่เพิ่นแล้วก็น้องๆเนาะพี่น้องสบายดีผู้วง
สบายดี
โดยมานำกันจะคนมื้อนี้6 คนเนาะพี่น้อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคน
<laughs> โดยตอนนี้ก็
คอยต้องนับก่อน
สอนไปแล้ว สองเถื่อสามเถื่อเนาะโดยกสิมาขั้นตอนสะพี่น้องบัดนี้จักสิได้หรือบ่แต่ว่าเห็นลูกปลาซิวหลายๆเนาะมาหาอยู่หากิน ช่วงตอนนี้ก็ช่วงแรงๆเนาะโดย น้องอาตีกะสีไปเปิงเนาะพี่น้องสะเปียกเบิดเนาะโอ้ย <laughs> โดย มาสะปลาไป
เจ๊รถข่อยไว้
เห็นบ่เลย หนึ่งแขนเสือแขนสั้นพี่น้องลงต้มเนาะแต่ว่าบ่ได้เปลี่ยนส่งขายาวซ้ำเปียกเบิด มาเบิ่งก่อน ว่าได้สำใด ย่างน้ำเลยตอนนี้กะ <laughs> ตาเลยเนาะพี่น้องสบายดีเด้อน้องหลายน้อย เลยสบายดี <laughs> มาสอนกุ้งสอนปลาน้องๆสอนซองเถื่อแล้วเอาแง่เนาะทีนี้ มาตอนนี้ก็เลยว่าศีสะ โดย ได้ปลาน้อยเนาะมีปลาน้อยแล้วก็กับกระปูนำ ปลาน้อยกับอันมีปลาเข็งปลาหยังหลายโตเนาะ สบายดีนะวันดี <laughs> เลยมานำกันพี่น้องมีกระปูนำ มื้อนี้ผู้วงวันผักเนาะก็เลยพาเพิ่นมาสอนกุ้ง ตอนนี้ก็สิมาสะเลย
มาจ้าเป็นกันจ้า เดี๋ยวนะ
ไปเข้าสะปะ ให้แม่เพิ่นเบิ่งก็ได้ ไปสะเปลี่ยนกันเนาะ
ข่อยสิลงตอน
โดยเนาะตอนนี้ก็สิมาสะก่อน
เขาเจ้ามาเอาเกิบเขา
เพิ่นลืมเกิบ
เอายากพอเขานะ
ไปโอ้โหตกน้ำตกน้ำ พระเลยบ่นี่ ได้บ่ เฮ้ยมาสะไง
โอเค
เห็นดูสะ ย้ำน่ะ
น้ำมันเบิดก่อนเลย
โอ้ยน้อยเดียวหนึ่งเนาะ
มันก็เห็ดนั่นแท้
ลองสะดูเฮ็ดได้
ตักแล้ว
เขาเฮ็ดได้
ข่อยแห้งกระเต็กก่อนเลย
หนูผู้วงสะก่อน เปลี่ยนกันสะพี่น้อง
มีการจะแห้งไหวอยู่ดีเนาะ
เอ้า
<laughs>
ช้าได้สัก
เออ แค่ใจ
แค่
สระปลาเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังสะออกเพราะว่าน้ำก็ไหลเติบ น้ำก็ประมาณนี้เลย เนาะ อันเป็นนาเหืออะไรพี่น้องเพิ่นบ่ได้เฮ็ดทงไร่ทงนาใส่ มาสอนมันกะ บรรยากาศหนาวๆเนาะ
บ้าแย่เก่งเลยสิเบิดแล้ว น้ำเนี่ย เพียงหัวมาสิมุดกระปู
เนาะ
ปูกับปูก็อยู่
ดีๆตัวเชื่องไว้เขาเอามือเลย
น้องๆก็ยื่นเบิ่งพี่น้องกันเนาะ มักหลินน้ำซ้ำ ถ้าเบิ่งตอนบกเนาะพ่อแม่พี่น้องว่า มันสิมีป้าหรือบ่นะตอนนี้ก็ อันกำลังซะอยู่ สอนซองสามเถื่อเนาะได้น้อยเดียวก็เลยสิซะเอา
อ่ะ เฮ้ย มีว่าสิช้าผู้เดียวเลย
โอ้
ดีว่าช้าก็อย่าเจ้านะ
เฮ้ยซะเลยเพิ่นนะ เฮ้ยเห็นเพิ่นอยู่บ่นี่ และ ปินมาก่อน เห็นเพิ่นบ่
เห็น
โอเคซะเพิ่นเนาะซะเปลี่ยนแม่เพิ่น
เอาคนแน่นหนึ่งหัวมัน
ได้บ่นี่
อย่าเฮ็ดหามันสิความโอเค
เพิ่นสะน้ำพี่น้องเนาะ เอาแยงโต่งก่อนเพราะว่าถ้าให้น้ำบกมันสิมีปลานะแม่เพิ่นก็ ไปอัน มีปลาน้อยเนาะปลาเข็งปลาหยังนี่แหละ
หามมันมาอยู่นี่นะจะไม่เปียกได้ฮะ
<laughs> เดี๋ยวน้องอาตีสิไปซะแทนอันผู้วงก่อนเนาะบัดนี้พี่น้อง
อ้าว จับขึ้นละน้อย
มาขอสิไปซะเปลี่ยนเพิ่น
บดอยู่บ่
เมิด เคยเบิ่งได้วะ เคยเพิ่นจับกล้องให้มาเบิ่งนี่เนาะ เพิ่นจับกล้องให้ค่อยเลยเพิ่นจับมือเบิ่งนี่เขาบ่เคยปิดมาเบิ่งนี่
ฮะ แป๊บหนึ่งเด้อ
มาเบื้องพี่เบื้องละหน่อย จับเลย
กระตุกบ่เฮ้ย
นี่ยังป้ายังน่ะโฟโต้ก็เพิ่นก็ปิ่นมาให้
นี่คือปลานั่นปลากินหญ้า
เห็นแล้วบ่
โอเคเป็นเบิ่งกล้องนั่นก็ได้
ข่อยบ่เห็นข่อยเหลื่อม
มันเห็นอยู่แต่มันมืด เห็นบ่จำหนามดูบาดหนึ่ง
ดีดีดีกูลงนะ ขึ้นนะ
เห็นไหม นางดีเพิ่น
บ่นั่งน้ำละมันเปื้อนขึ้นแล้ว
เออ ปีงไปขึ้นนะ มีปีงไงนะขึ้นนะ
เออจะต้องเป็นก่อน ถาไปเบิ่งตอนอันสะแล้วพี่น้องตอนนี้กะอัน
ไป ว่าเดือน
มาฮอดตอนอันนั้นแล้วแล้วเนาะ
ที่ก็กองมืออื่นนี่แล้ว
สระน้ำบกไปหลายเติบพี่น้องเนาะโอ้
มากัน จานแม่บ้านเฮามีหลายเลยได้แม่
อ๋อ นัวตีงมพี่น้องเปื้อนเป็นเปื้อนเลย นี่นี่นี่อ๋อไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ไปแล้วละน้อยละน้อยอย่าดิ้ง เบิ่งเบิ่งเออสิจับอย่าเพิ่งสะเด้อ
พอจำเงินแล้ว
นี่พ่อแม่พี่น้องเนาะผู้ปลา อ๋อเนาะ มีโตอันนั้นเบิ่งเออจับล่ะ
จำไม่ได้หลายดอก
ได้บ่ บ่ทันมันซ้ำ
เออ
มีต้มพี่น้องเนาะ
ทางมึงละ
ยัง ผู้วงเพิ่นก็งมเลยเป็นจังใดได้บ่
ได้อยู่
อ๋อ อ่ะโอ้ไปแล้วไปแล้ว มีแต่ปลานั่นปลายังเกาะสื่อมันนะ
เขาจำเงินก็200,000 เลยเงินก็
ปลาอัน
แม่คุณแล้วหูนะ
100,000
เด้เด้เด้
อ่ะ
ผู้ สะหักกระบกเนาะพี่น้องเปลี่ยนกันอันสะน้ำ
อ่ะยาวเนี่ย
มาเบิ่งทางนี้ก่อน แม่นบ่อันนี้ โอ้ยโตน้อยเนาะ
ใช่ชู
ชาอเมริเกต
ทางนอกๆมันก็สะพี่น้องเนาะสะเปลี่ยนกัน <laughs> เด้เด้เด้เนี่ยทางตีนเจ้านะเห็นบ่ เด้เด้ไปทางนี้เลย ผู้วงเพิ่นกะลงน้ำพี่น้อง
อันนี้เด้คุ
<laughs> พากันหลินตม คักเนาะสะปาน
ม่วนได้พ่อแม่พี่น้อง
เฮ้ยกระปูอันนี้ กระปูก็มี
อันเนี้ย
ดินขี้ตบนี่แห้งม่วน
ได้บ่ฮัม
อ่ะฮะ
อันนี้ ให้แหละอันนี้ หืได้บ่ บ่อ๋อน้องวันดีเพิ่นกะโอ้
เอา
โอ้
ผู้แถวพุ่นนะเฮ้ย
ได้บ่ตัวนั้นกะ
อันนี้ตีพวก
ผู้
อ๋อได้สองตัวเลย
ตีมาพี่มาพี่
ใส่ เบิ่งดู เอาเว้ย ใส่ถุงใส่ถุง
ห้ามหางมอยู่แถวนี้ห้าม
บ่ได้ล้างนะพี่น้องใส่ถุงอันแบบนี้เลย
เอา
บัดอันตอนขึ้นไปก่อนจังล้าง แม่นบ่เคยนะ
บ้าบัว
แม่นบ่ โมตีแฮงบ่ได้เป็นตาเลย <laughs> มีแต่ต้มเนาะ ลงน้ำเลยก็ลงเป็นลงเลย กระปูก็มีเนาะสะบกเลยก็ได้
อ่า
อ๋อพ่อแม่พี่น้องว้าว
เป็นอย่างนั้นนะ
และ ว่างนี่
โอ้กระปู
เอา
อ้าวนั่นเด้อ
หักกล้ามมันออกเฮ้ย
รักกันไม่ได้เลย
หักกล้ามนี่
มาคบปลาเก่งด้วยนะ
ข่อยค่าจับโทรศัพท์นี่
ฮักแน่เจ้านะเขายันมันครบมือ
ปลาซิ
เอาตาทอง
โอ้ยอันพวกไห้อันนี้ก็เนาะ
ตัวนี้ ห้ามบริยานได้กระปู
บ่ย่านเนาะย่านแต่มันครบหมดแล้ว
ต้องจับแน่นๆก่อน
อ้าว
มันบ่ครบ บ่มีเห็นป้านั่น
ไปหาในแถวคุณนะ
ได้บ่หาม ทิ้งโถย <laughs> อันนี้ก็จักว่าตายเลย
นางยุ่ยมันก็เอิ้นแล้วบัดนี้
กระปูตายแล้วพี่น้องอันนี้
ปลาเค็งสองตัวปลาซิวหามเอ้ย
ปลาซิว
<laughs> ได้บ่
ผมเป็นปลาเค็ง
<laughs> ไปเดาบ่ถึกเนาะ ได้บ่ทางนั้นได้บ่
เขาบ่ถึงหูจักหันติเจ็บ
เออ
ปลาเค็งปลาอันนั้นนะ
<laughs>
เขาเมื่อตั้งวิทย์ทึกปลาเค็งนั่น ยินมาแม่น
ปลาหน่อย ซาโบเลยล่ะน้อย ไปให้แม่ไปทงไปเลยพู ซาอีกละน้อยซาอีก <laughs> เพิ่นก็มาน้ำกันพี่น้องน้องละน้อยเพิ่นก็ซาเป็นซาเลย โอ้พี่ เบิ่งเบิ่งมาพี่แล้วมาพี่แล้ว นอตีแกงขึ้นเทิงเนาะเพราะว่าทงน้ำแหละ นี่ตัวนี้ตัวนี้ อ๋อพี่น้องตัวใหญ่ๆเลยเนาะ พุ่นพุ่นโอ้อุ้ยอุ้ยหม่นต้มแล้ว เอาบ่ทานซ้ำบ่ทานซ้ำ โอ้ นี่ อ้าว ไปใช่เลยโอ้ ในช้องโตเนาะ ตัวนี้เนาะตีแกงขึ้นมานี่บ่เห็นซ้ำดิ เนาะโอ้โห ปลาจักปลาอย่างเนาะคนเดิน
หาหน่อยๆ
โอ้
ปลาคอน้อย
แน่เบิ่งก่อน
ปลาคอ
ปลาขอหน่อย
เด็
โอ้โห ขากันเลย พี่น้องเนาะ ได้อันนี้ป้ายังก็เฮ้ยเพิ่นเอิ้นนะ
ฮะ
ป้ายังก็อันนี้
ปลาขมุนบ่ไป
ปลาขาวมนบอกเอาเก็บใส่ถุงแล้วลูก โอ้ เก็บใส่ถุง เพิ่นเอาในใส่กินนี่นะ
เอาห้ามใส่ถุงห้าม
เฮ้ยแหละพุ่นนะ
เอามา
อันนี้
หมากลิ้นต้มสำเนาะแต่ละคนก็ได้
มา
เบิ่งทางนี้
ที่สั่งดีๆมีแต่ขี้ดิน
ได้ทางนี้
ยา
บูเลย
โอ้ยเอิ้นนี่แม่พุ่นบ่ต้องเอิ้นเอื้อย
อ่ะเฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ เห็นปลาเนาะ เพราะว่าสระน้ำบกแล้วก็งมเอาแบบนี้ไปที่งมได้ ผู้วงก็อยู่คนละแจเลย มางมกับหลาน้อย
ได้แล้ว
เห็นบ่ละน้อย
เห็นเราตัวหนึ่ง
พูด
แล้วระบบคู่นะชู
นี่ เขาใส่ปลาอยู่บ่เพิ่งเอามีกุ้งน้ำใด ทำไมพี่น้องปลาดุกนา นอตีกับปลาดุกนาสีคือกัน <laughs> ลงต้มเนาะเปื่อนไปเลย
จะหน่อยตอนนี้เห็นละตีก็เป็นปลาดุก
มาพี่ด้วย มาพี่เพิ่นนะ <laughs> สภาพข่อยก็สภาพเพิ่น หมักหลินต้มซ้ำเนาะเห็นต้มแบบนี้แห้งหมักเลย
นี่แม่ป้านี่แม่
ปลาตัวใหญ่นะพี่น้อง
ชอบป้าเฮง
เด้
ใหญ่อะไรปลาดุกใหญ่
นี่ทีนี่นี่
ปลาดุกใหญ่แล้ว วงเพิ่นงมทางนั้น เด้ อันนี้จะเป็นปลาขาวน้อยเนาะพี่น้อง
ปลาซิวนี่นะตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่
ทางแม่พวงเพิ่นว่า ฮะ
นี่บอลมุ่นนี่นะ
เอาเอาเลย งมละน้อย
นี่บอล
หาได้ปันกันกินแหละ
เหยียบไปเด้กินน่ะ
จ้านั่งละหน่อยมาหาได้กับปันกันกินพี่น้องเอ้ย <laughs> เว้าเป็นแท้
มันลอยอยู่เลยจ้ามาโลนี่
เนาะตอนนี้ก็พากันงมปลาเพื่อนพี่น้องได้เว้ย
ได้นี่
มือตีน โดย
ถอกเสร็จเลยได้
ถอกลงโลดอ๋อพี่น้องสะปลาหม่วนแห้งมื้อนี้เนาะมากับน้องๆหลายคน
เจ็บงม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 
โอ้ลายแห้ง
บ่บังกล้องอีหละนางลงแล้ว
เบิ่งก็เสียว
อ๋อผมแม่พี่น้องเนาะมีแต่ลูกปลาน้อยเนาะ ถ้าบ่ซะ
แม่นปลาสอกปลาซิว
ถ้าเฮาสอนน้องสิบ่ได้ซ้ำนี่แต่ว่าอันนี้ซะเอา
ตบมาดิ
ทางน้องเพิ่นกาหลินน้ำเนาะมีกุ้งพร้อมอ๋อคักอันนี้ กระปูกับตัวใหญ่
ผืนละตีนหนังติดดินเลยผมเห็นพี่น้อง
อันกระปูข้าปลา เย้
มือเอ้ยมือ
กระปูข้าปลา
นะ
ฮะ
เมื่อ
นักในการมันนะ
เข้าบ่ได้
เฮ้ย
อ้าว
ปลาคอเนาะอันนี้กะถ้าว่าเดี๋ยวสิหายเบิ่งอันนั้นแหละแต่ว่ามันบ่อันนั้น มันบ่เห็นเนาะมีปลา
ล่างสุก้อนมันงม
ต้องล่างก่อนบ่เฮ้ยใส่อันนี้ดู
อืม ตามก่อน
กุ้งกุ้ง
ใส่น้ำเนี่ย
มาแน่นางชู
ใส่น้ำก่อน มันจังเห็นเนาะ เฮ้ยยังกล้องมาให้เบิ่ง <laughs> มันจังเห็น จับขากล้องเพิ่นนะบ่จับละเดี๋ยวจะสิลมบ่ให้มันถึงน้ำเฮ้ย
อืม
จับอยู่ลุ่มโอเค ปลา <laughs> มีแต่ปลาดุกแล้วก็ปลาน้อยเนาะไปตั้งเนี่ยเดี๋ยวมันขวบ
นี่เลยผมเป็นพี่น้อง ก็อย่า
อีหยังล่ะ
เพิ่นบ่ยันความบ่เฮ้ย
บ่ความดอกมันเป็นอันนั้น กระปู มันเป็นต้นหา
จะเบิ่งดีๆเด้อมันความจะนำมันแล้ว
เดี๋ยวน้องอาตี้กับสิขอจบคลิปไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็สิงมปลาต่อเนาะโดย ตอนนี้ก็ สิจบคลิปไปแล้วเนาะ
โทรให้อ้ายมาเอาบ่ให้แม่เมื่อก่อน
น้องอาตี้นั่งอยู่ใน
เฮาสอดต่อ
นั่งแน่อันนั้นเลยพี่น้อง <laughs> โดย
เอาไปปลาดุกมานี่
ตอนนี้กะสิขอจบคลิปไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยจากคลิปนี้น้องอาตี้กะขอขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะที่รับชมคลิปน้องราตรีตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณาเนาะโดย
เฮ้ยเฮ้ย มันสิตอด เหยียบก็ระวังเด้อถูกปลาดุกเด้อ
จากคลิปนี้ก็ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี